ครับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะ มาให้กำลังแรงใจของในช่องเจตาพารวยเนาะในทางช่อง YouTube ค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้มาพบพ้อกันก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ นี่จะเป็นของอปอยเปตเนาะค่ะ เป็นแนวทางใหม่เด้อค่ะ เป็นเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นวันแรกเป็นครั้งแรก ที่อปอยเปตลาวพัฒนาเพิ่นให้มาวางทางช่องเนาะค่ะ เพิ่นให้มาวางเพิ่นอนุญาตให้มาวางเนาะแนวทางของเพิ่นอปอยเปตค่ะ เจตาก็จะบ่มีประวัติเนาะค่ะบ่มีเนาะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ ของอปอยเปตเนาะกราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปตหลายๆค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ผ่านมาทางของมาดามคำนวณค่ะกราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางมาทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางของอปอยเปตกันค่ะ วิ่งรูดของเพื่อนให้หกกับเก้าค่ะสองตัวสี่หาง เก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกหกหนึ่งค่ะในวันที่สิบสามเป็นวันศุกร์เนาะค่ะแคปหน้าจอค่ะ ไปลุ้นต่อกันไปลุ้นกันกับอปอยเปตสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะ สายวิ่งสายรูด หกเก้าค่ะ สองตัวนี้ก็พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องชอบตัวใดก็จัดขัดกับพานเนาะ เพิ่นบ่ได้เน้นมาให้เจตาเนาะค่ะ เพิ่นบ่วงกลมมาให้มาแบบนี้เจตาก็ลงแบบนี้เลยค่ะ เขียนแบบนี้เลยแต่ว่าวิ่งรูดนี่เจตาวงกลมอยู่แต่ว่าสีหางนี่เจตาบ่ได้วงเนาะเพิ่นบ่วงมาเอาเลือกเอาค่ะชอบก็จัดเนาะค่ะขัดก็ผ่าน ของอปอยเปตเนาะ จัดไปค่ะจัดไปเฮาชอบ ของอปอยเปต อ่า มาไปต่อค่ะมาไปต่อ แคปหน้าจอค่ะ ลุ้นกันวันศุกร์อปอยเปตเนาะ ไปต่อค่ะ นี่จะเป็นของเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ วันที่สิบสามบ่แมน เอา แนวทาง อันเก่าเนาะค่ะ เจตาจับผิดมาแล้วพี่น้อง วันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะวันที่สิบเอ็ด เจตาเบิ่งประวัติก่อนเนาะสิบเอ็ดหลุดไปหลุดก็คือหลุดเด้อค่ะพี่น้อง ชัดเจนเนาะค่ะ อ่าหลุดไปเนาะค่ะ ถึงสรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่น ไม่เข้าไม่มาไม่เดินเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา ให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ แนวทางเพิ่นถ้าไม่มีแนวทางก็ไม่มีช่องเนาะค่ะ แนวทางกับมีเขามีรูดเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ ทั้งเจ้าของแนวทางแล้วก็ทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามา ให้กำลังแรงใจเนาะ นี่ก็จะเป็นของเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะใหม่แนวทางใหม่ แนวทางใหม่ วิ่งรูดไปเนี่ยมาสามกับหนึ่งค่ะ สองตัวสี่หางสามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปดค่ะ เบิ้ลก็จะมีสามสามกับหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางค่ะสามหนึ่งเก้าสามหนึ่งแปดสามหนึ่งสามค่ะ วันที่สิบสามเป็นวันศุกร์เนาะ ไปแต่ตามต่อค่ะแคปหน้าจอไปจะไปต่อกับเจ๊อุ๋ยเนาะค่ะ แคปหน้าจอ นี่จะเป็นสรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้องชอบหน่อยมักหน่อยเนาะ มักหน่อย เอา แคปหน้าจอเอา เด่นเพิ่นให้หนึ่งค่ะวิ่งรูด สองตัวก็สามหนึ่งหนึ่งแปดค่ะ หางเดียวสามตัวสามหนึ่งแปดค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเจอุ๋ยเนาะ หน่อยๆแคนๆเน้นๆเจาะๆพี่น้อง สรุปเด่นเน้นเจาะ เจตาเอามาใส่คลิปเดียวกันให้พี่น้องได้ เอาใจ เอฟ ซี ถือใจไปเลยเนาะค่ะ มักหน่อยๆเฮาก็จัดไปเลย มีให้เลือกเนาะค่ะ ต้องการแบบใดเฮาจัดแบบนั้น สรุปเด่นเน้นเจาะก็มาในคลิปเดียวกันเลยค่ะ เอาต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปคุณยายใจดีก็ หลุดไปคือกันเนาะค่ะ หลุด วิ่งรูดไม่เข้าหนึ่งตัวสองตัวไม่เดินไม่มาเนาะค่ะ ทั้งสรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีทั้ง สูตรเต็มของเพิ่นเนาะค่ะชุดเต็มกับบ่เข้าเนาะ อ่าบ่เป็นหยังกราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีคือเก่าล่ะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง มาไปเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่น ใครชอบก็จัดไปต่อเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ วิ่งรูดของคุณยายใจดีห้ากับแปดค่ะสามตัวเอ้ยสองตัวห้าแปดห้าเก้าห้าหนึ่ง แปดเจ็ด แปดหกแปดหนึ่งค่ะ บึ้นก็จะมีห้าห้ากับแปดแปด สามตัวสามหางห้าแปดหนึ่งแปดห้าแปดแปดห้าหนึ่งค่ะ อ้าวแคปหน้าจอค่ะใครชอบของ แนวทางของคุณยายใจดีเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะเอาแคปหน้าจอค่ะเอาไปรุ่นกันเนาะค่ะ เอาไปรุ่นเอาไปพิจารณาเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเป็นเพียงแนวทาง เอาสรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีค่ะวิ่งลูดเพิ่นไก่มาเด่นที่ห้าค่ะ เด่นที่ห้า เน้นสองเน้นสามตัว เน้นสามตัว สามหางค่ะ เน้นสามหาง ห้าแปดแปดหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ สามตัวเจาะที่ห้าแปดหนึ่งแปดห้าแปดค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ คุณยายใจดีเนาะค่ะ คุณยายใจดีใครจะไปต่อแคปหน้าจอ อ่าเลขก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะขอโทษขออภัยแทนคุณยายใจดีเด้อค่ะ แนวทางเพิ่นบ่เข้าเนาะ แนวทางบ่เดินไปไม่ไปต่อค่ะ วันที่สิบสามเนาะนี่ตาบรรทัดก็หลุดไปเนาะค่ะ ตาบรรทัดวันที่สิบเอ็ดก็หลุดไปคือกันค่ะบ่เข้าบ่เดินเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณตาบรรทัดเด้อค่ะที่ยังเอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะ เด่นเน้นเจาะเพิ่นกะหลุดไปคือกันค่ะ มือเดียวค่ะเจตาให้เบิ่ง ให้เบิ่งงวดเดียวเนาะ เอาวัดค่ะ ชัดเจนอ่ะ มาไปต่อกับตาบรรทัดค่ะ วันที่สิบสาม สุดเต็มเพิ่น วิ่งรูดของตาบรรทัดให้หนึ่งกับเจ็ดค่ะ สองตัวหกหางเจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าค่ะ เบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ วันศุกร์ที่สิบสามแคปหน้าจอค่ะไปจะไปต่อกับตาบรรทัดเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งเนาะ นี่จะเป็น วิ่งสรุปเด่น เน้นเจาะวิ่งลูดของเพิ่น เด่นมาตัวเดียวเน้นมาเจาะมาค่ะเอาแคปหน้าจอใครชอบแบบน้อยๆเนาะค่ะ เด่น ที่เจ็ดสองตัวสามหางค่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งแปด เจาะที่หางเดียวค่ะสามตัว หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านแคปหน้าจอเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้ไปรุ่นกันสองทุ่มครึ่งค่ะลาวพัฒนากับตาบรรทัดเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดคือเก่าล่ะค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะบ่ว่าเลขจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะ จะให้กำลังแรงใจกันคือเก่าทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นเข้ามาเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีสองทุ่มครึ่งค่ะลาวพัฒนาในวันศุกร์เนาะวันที่สิบสาม ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะเดินทางไปก็ขอให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพอกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ